ຊ່າງວ່າ โอ้ย สิรอดอยู่บ่ຊ່າງວ່າ รอด
ถ้าให้เฮาอยากเป็นช่าง ถือว่ามีถือโอกาสดีๆนี่ มาเรียนรู้กับช่างเพิ่นนี่ อนาคตนี่ก็แน่นอนเด้ อยู่ มันมีเชือกที่นะเฮ็ดง่ายอยู่ดอก พักสายตาเถิดนะคนดี <laughs> ไหวเด้นี่เนาะ
แบบหล่อๆเลยเนาะ
บ่ได้รอจักดี้อ้ายเอ้ย ขุมตาลำ
มันแดดบ่
นอนดึกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเนาะ ปิดขุมตาไว้ก่อน มันแดดมันดำ ดึกดื่นตื่นตา มั่วหน้าฮ้านนำกันเมื่อคืนนี่ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ใส่แว่นก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขุมตาลำ แดดแย่แน่จักหน่อย อยู่นำกัน งานนำกันเนาะ หมอลำซิ่งเมื่อคืนนี่ก็จนฮอดตี 2 ว่าสิเอาซอดแจ้งหรือบ่ไหวพี่น้องเอ้ย เนาะ เอามาทางนี้บาดนี้ อ้าโธ่ คือใส่เสื้อเขียวอำลามอยู่แท้นี่
มันแดด
โดย อ่ะ สบายดีเด้อเนาะ ทางพี่น้อง
สบายดี
ป้าโธ่ อ่ะ ปิดไมค์หน่อยเนาะ ช่างเฮาถือว่าดำเนินการแล้วเนาะ
โดย
ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ดินบล็อก ป้า โดย ไปซะเนาะ เดี๋ยวอัปเดตเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บ้านเฮือนซานของทางบ่าวพัด ช่างเริ่มแล้ว โอ้ รู้สึกว่าช่างนี่มามื้อนี้สามเนาะ โอ้ โดย สี่กับบ่าวพัดนี่แหละเนาะ แม่น กับเจ้าของเพิ่นนี่แหละ สี่ทางผู้ช่วย เอาซะเนาะ เพิ่มพลังก่อน เอาอ้าย
ขอบใจ ขอบใจ
มันแดดมันฮ้อนมันเอ้า กินน้ำกินในก่อน
ฮ้อนดีมื้อนี้
โดย โดย อ่ะ พ่อ อ่ะ โดย โดย
ขอบใจ
ทางบ่าวพัดเด้อ
โดย ขอบใจเด้อ บ่าวเชียง
โดย มาทางหน้าคุ้มพี่ได้บาดนี่ หน้าคุ้มนี่ให้เบิดถุงเลยโลดเนาะ <laughs> เอาไว้
ขอบใจ
เลย เลย เอาซะ เอาไปตาก่อนพี่น้องเอ้ย ร้อยเนาะ
จวดลี่เนาะ
โดยพอดีให้ทางอันบ่บุญ จับกล้องให้พี่น้อย มานำกัน
มาดีพี่น้องเอ้ยครับ นี่คือว่าเขาจะเริ่มก่อมื้อนี้บ่นี่
แม่
เริ่มมื้อนี้เด้
เริ่มมื้อนี้
เริ่มมื้อนี้เลย
สร้างเนาะ แฮงหมุนเงินบ่ทันสร้างก็จวดซะ
งบยังบ่พออยู่นี่เนาะ จวดจ้าดดีเหรอ
เพิ่นอยู่เป็นหนี้เพิ่นอยู่เด้ตัวนี้
เนาะ
เป็น ตั้งเสาเพิ่นนี่
แม่นนั่นแหละเนาะ
ก่อน
คือได้เพื่อนทั้งเพื่อนมีลงมาเนี่ยคักแล้วเนาะ
แม่น สิเอาแบบนั้นเลยได้บ่บุญเนาะพูดเว้าทางทีมงานเฮาคือ ผู้ใหญ่เพิ่นสมทบมาทางทีมงานช่องใดก็ได้เนาะคือเอาแบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ยคือน้องเมย์น้องไม้นั่นแหละ กว้างใหญ่ยาวให้ช่างเพิ่นฮะ
สีเดียวกัน
สีเดียวกันอีก
ฉลากอันเดียว
อันเดียวกันอีกรถ
ลงเฮือนกันได้
ให้เพิ่นลงเฮือนกันได้
รถกันเลยมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ลงรถมื้อนี้
ห่าน
มาส่งเขาสร้างวังเพนนี่ บัดสิเมื่อไปเอารถน้องเมย์
คือกันนี่บ่ได้แล้วเนาะ
ใส่แบบเดียวกันเบิดเลยหั่นแหละเป็นบ้านแถวจะงาม บ้านจัดสรร
เฮ็ดทุ่มเนาะ
แม่น
โครงการสอง
โครงการสองเลยได้นี่ อ่ะเนาะถือว่า เริ่มก่อมื้อนี้กับมื้อนี้แม่น เทคานเทิงเนาะก็แม่น ห่วยเอาดินเข้ามาเด้บาดนี้ ดินนี่เฮาโซนตัวยาวนี่สิปล่อยไว้ก่อนเนาะ เพื่อให้รถเพิ่นถอยเข้ามา ถอยเข้ามาล่ำรถ
ของแต่ละห้องบ่
เป็นแถวเลยได้บ่บุญแถวไปซั่นละ
สิตักเขาบ่ไหว
คันตักนี่ จุคันตักนี่รับน้อง จ้างเพิ่นอีก
แม่น
สิบ่ฮับจ้างก็สิบ่ฮับเพิ่นนะ
ถ้าบ่จ้างก็เจ้าของเฮือนพี่แหละสินัก
สิหาบาบุญมาซอย <laughs> หาบาบุญมาตักซอยแล้ว
ข่อยบ่เห็นดอก ข่อยอยู่ใกล้ซ้ำ
ข่อยสิโทรหาทางบาบุญเด้อ
ได้
บาบุญขอเหือขอแห้งซอยบาพัดแน่ส่วนดินเขาเฮือน
ช่วงยามคืนคักอยู่ไดเนาะบ่ฮ้อน
แม่น
แม่น
คือข่อยสมัยเฮ็ดเฮือนข่อยตะกี้ก็เอาดินเข้าเฮือนก็ใส่ยามคืนเลย
ใส่คืนมันเย็นเนาะ
มันเย็นเนาะบาบุญเนาะ
ช่วง6 โมงนี่สตาร์ทรถ
ช่วงมันอากาศเย็นๆนี่เนาะ
แม่นมันสิเฮ็ดได้หลายกว่าเว้นอีก
แม่นบาบุญ
เออเพิ่นเฮ็ดเองบ่เพิ่นมีตู้พัน
ระดับประมาณ 5-6 โมงเนาะเฮาก็เริ่มได้ สุด
ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าตอนนี้เฮามันขึ้นอยู่กับการวางแผนเฮานี่แหละ
แม่น
วางแผนเฮาว่าจะง่ายหรือยาก เพราะฉะนั้นนะเฮาเห็นหลายคือทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดมาคือตัวอย่างคือบ้านน้องเมย์ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแถวแบบซี้เอามา
โดย
เอาดินดำแล้วจังมาเทคานเทิง ก็เป็นจบเลยพี่น้องจับคานเทิง แน่นหนาคือเก่า สิใส่แบบเป็นขั้นเป็นห้องนั่นป้าซ้ำสิสวด ส่วนงบก็สิเพิ่มไปอีกบาทนี่
อ้าวเพิ่มแท้เด้ปูนเด้
กินการอยู่เนาะ
ปูนเด้บล็อกเด้บัดนี้
ปูนบล็อกอีกบาทนี่
เพิ่มเข้าไปอีก
เพิ่มไปอีกนักห่วงทะนวงในไปอีกบ่พัดเจ้า
แม่น
แต่ปูนบ่พอดีบ่
ปูนเบิดแต่บ่
ยัง
เออ
อัน ปูนนี่เดืออยู่ คือว่าได้ชุดนี้หากระช่างมาเนาะ
แม่น
ชุดนี้หากระช่างมา
หากระเบิด คือเท่าดีเบิด หากระเบิดหาสอบ
หากระเบิดหาสอบเนาะ
ทั้งเททั้งนั้น
เอาเดี๋ยวเบิ่งคันว่า ขาดก็จังว่ากันเนาะ
หกสอบแล้วเนาะหกแล้ว
จังมาเพิ่มอีก
หกแล้ว
เนาะเอาน้ำในนี่ก็ย่วมสบายอยู่เนาะ
ได้อยู่
โดย
ข้างนี้เพิ่นก็มาเห็นหัวอ้อมเบิดแล้วนี่เนาะ คักดอกนี่
นี่ผมเชื่อได้เนาะ มันจะเอามาต่อแล้ว
ลองเบิ่งนะหาว่าบุญเคยบ่เจ้า
นี่นะ โอ้ยข่อยกับลูกสร้างพี่
ไหน โอ้ย
พ่อข่อยเคยเพื่อน
สร้างว่าอีกแล้วฉบับนี่ มันก็คักเท่านั้นแล้ว
เดี๋ยวฟังดีๆพ่อข่อยเคยเพื่อน
แต่ข่อยบ่
แต่ข่อยบอก
ยังกันจบได้นี่ดิ
ยังจบ ได้อยู่สามีน่ะ
ได้อยู่เนาะ
พอได้แก้ไขอยู่เนาะ
เนาะช่าง
มันก็สิไปใช้มันไปน้ำเพียกนี่
แม่นบ่
มีเชือกอยู่เด้นี่เชือกเพิ่นเฮ็ดนี่เด้บ่บุญ
อาจารย์เลยเพียกนะ ป้าอาจารย์เลยพ่อ อย่าลืมอาจารย์กับพ่อดิแม่น
โอ้ตั้งได้บ่
ข่อยตั้งแล้ว ไปจับมันก็หนักแล้วเนาะ
พอดีแล้วนี่ ถือว่าหนึ่งมานี่ อยากให้เจ้าของเฮือนซัพพอร์ตในเน้นตัวนี้แน่คือบ่พัด เบิ่งความรู้ไว้
โดย
เกิดมื้อใดมื้อหนึงนี่ เบิ่งน้ำช้างเพิ่นนี่โอ้โห
โอ้
วางแห้งแท้ อ๋อโห เฮ็ด
ทำนี้เนาะ
<laughs> โอ้ได้วะเนาะ
ไว้กูสร้างอีกเข็ดอ่ะ โอ้ยเลือดออกเฉยเนาะ
บ่ ยังนะ
เอา
โอ้ยเนาะ
ก่อนดินบล็อกได้พงเลย
ว่า
เลือดแตกจาก
เก็บก่อนเดียวก่อนเนาะ ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ถ้าเฮาเพราะว่ามันมีเชือกเด้งนี่เด้
แม่นเพิ่นไปตามเปียก
ตามเฟียกนี่แหละ เชือกก็เคยเฮ็ดอยู่อันนี้ก็เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็
เอาละทางก็ได้ คือว่าทางคือว่า
คักแล้วคักแล้วคักแล้ว
เฮ็ดห้องน้ำ
คักเนาะ
คักแล้วถือว่าออกงานได้เลย
เอางานได้เอางานได้
ออกงานเลยเนาะ
แม่น
ออกไปไกลเลยนี่
<laughs>
เนาะไปนี่มีหามีไปเนาะ
เลยเอาดีแล้วล่ะเนาะคือเฮามองเห็น นี่แหละอยากให้ทั้งบ่พัดนี่มาเรียนรู้นำ เรียนรู้เพื่อสิแล้วเฮ็ดเฮือนเป็นดังนี่ก็ความรู้นี่สิหลายมาเพิ่มได้
โดย
ก็ลองเบิ่งถ้าว่า อยากเฮ็ดอยากรู้นะเฮาต้องขี้ดื้อ
แม่น
ให้เฮาบ่เฮ็ดมันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ อยู่ซื่อเป็นให้เป็นนะเฮาต้องขี้ดื้อ
ดื้อดื้อดื้อให้เป็นได้
ต้องดื้อก็ดื้อให้เป็นเนาะ
ดื้อบ่ ดื้อบ่ถือข้อมึงห่วย
บ่แห้งเด้ติ
ดื้อแบบใดบ่บุญ
ฮะ
ดื้อแบบใดบ่ถึงห้อมนะ
สร้างก้มงี้ไปชุกสร้างดื้อดื้อบ่ได้
ดื้อไปแน่บ่เป็นตาดื้อแล้วเนาะ
บ่ อัน ดื้อแบบอันสร้างก็ให้เป็นคนมากนะ <laughs> เฮ้ยบ่บุญก็สร้างเว้าอีกเลย
เจ็บแต่ก่อยได้แล้วเริ่มเบาเสียงเด้อ
อ้าวเนาะ
เจ็บแตกเจ็บแตนเลย
ให้ทดสอบบ่ เจ็บยอดบาดนี่ โอ้เอาซะเนาะโชว์พลังน้ำก่อน เอ็ด ปอมยังนี่ คักแท้นี่น้ำกะ
แห้งโพดแห้งโพด
บ่ออกมันเลิก แม่นมันบ่ออกมันตะลึง ก้อนหนึ่งได้ตัวมันพุ่งขึ้นนะนี่
จักแมตก่อนทางเนี่ยเนาะ
สาว
26
หลุดจากกันนะบ่บุญ ของลุงเมนี่28บ่28 26หรือบ่แม่น
ตัวนี้ที่28บ่เชีย
ของแม่น้องมวยเนาะ
แม่นตัวนั้นคือว่าถ้วย25บ่
บ่ตัวนั้นสูงกว่าใด
แม่นบ่
ตัวนั้นสูงแล้วไล่มา
ตัวนี้28ตัวนี้
ตัวนี้นี่สิต่ำกว่าหมู่ของบ่พัดนี่
แม่น
ความยาวนี่แต่ว่าน้ำเนาะป้าคักทีเดียว
อยู่แค่เดียวก็ได้เนาะ
โอ้ เอา
โอ้พอดีแหละ
คักคักคัก
หดต้นมะม่วงเลย
เนาะแผกเดียวกันด้วยเฮือนเนาะ คักทีเดียว
สามหลังเรียงกันสลาย
สามหลังเรียงกันสาลาย
รุ่นว่าบ่าวพัด กับแม่น้องมวย ไผจะได้โค้งหลังคาที่มีหนึ่งไม้ก่อนกัน เนาะ
รุ่นกันแล้วนี่กันเราก็ สองหลังนี้รุ่นกันแล้วนะว่าหลังไรนี่สิขึ้นหลังคาก่อน นี่พี่น้อง
คือขนมมวยนี่เบิดเลยเนาะ
ของน้องแม่น้องมวยนี่ แต่ว่าเฮายังบ่ฮู้เลยบ่ได้ไปตามเจ้าตัวเพิ่นเนาะ
ดินแล้วเนาะ
ดินเอาเข้าอีกได้ เจ้าเนาะ ต้องสืบมันแพตังมาได้นี่เนาะ ไปตังมามัดใช่นี่
คือในที่มาอยู่
พอได้อัน โบเลต แสบีบีอยู่นี่ เนาะ อ่ะหดต้นม่วงบ่ว่าพัด
โดย
มาอันพี่เป็นยังมาจับปิ่นบล็อกเพจจักบาทอยู่ ทดสอบเบิ่งอยู่ฮะ
โอ้ยคืออยู่บ่
บ่ได้เคยก่อจักเทื่อบ่พัด
แม่นไปเฮ็ดอันนี้ก็มีตั้งแต่ไปเป็นกรรมกรเพิ่น
แต่ที่ผ่านมานี่อันที่ว่าไปเฮ็ดกับทั้ง กับแม่น้องมวยตัวนั้นน่ะมีแต่ว่าอันนี้บ่
แม่นมีแต่ผสมปูน
ผสมปูนตีปูน
คนบล็อกคนดินจี
แต่ว่าก็แบบซี่นี่บ่เคยเนาะ
ยัง
โอ้บ่ได้เด้ต้องเฮ็ดตัวนี้นำได้เนาะ
เอาเฮียนเอา
มีแต่เพิ่นให้ไป โกยปูนหิวปูนขึ้นชั้นเทิงมันหยังให้เพิ่น ดึงขึ้นให้เพิ่น
อยู่บ้านเฮานี่ถ้า เรียนจบจากตัวนี้นี่ไปไสก็ได้ได้
แม่น
ยกตัวอย่างคือทางอ้ายเพิ่นนี่รับงานนี่ 3-4 หลังเลย ก็สะดวกสบายบัดนี้เฮาบ่ต้องล้นเฮามีงานแบบ แล้วก็บ่มีไผถูกบังคับอีกหรือว่างานอิสระงานของเฮาเอง
แม่น
แต่ไปเป็นลูกจ้างเพิ่นนี่แน่นอนได้ถ้าเหมือนเวลานี่8 โมงก็คือ8ดูได้เลย8มานี่เรียบร้อยแล้วได้เจ้า
ไปนำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็เอาแบบคนไปก่อก็คือว่าแหละเที่ยวตะทุบ เพิ่นก็ผิดพลาด มัน ทุบหลายเพิ่นก็มีแต่ทุบกับทุบ
เฮาแรกๆมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
แม่น เพิ่นไปก่อเฮือนเหมือนกันเนาะเพิ่นเอาคนไปก่อนะแบบบางเทื่อมันก็ดุ้งก็ยัง แบบมีแต่ทุบคือว่าก่อมื้อนี้เนาะก่อพาขึ้นแล้วแล้วก็มื้ออื่นมาได้ทุบคืน ประมาณนี้
อ่ะเนาะลองเบิ่งอยู่ฮะให้อัน ให้ทางบ่พัดเพิ่น ทดสอบเบิ่งอยู่
ลองดู
แต่ว่าเนาะเสื้อคือเขียวคักแท้นี่
เสื้อนี่ว่า เมื่อบ่แม่นเมื่อบ้านมื้อนั้นเด้ มื้อเบา บุญนั่นเขามาหาเด้
โดย
พอดีทางแม่เพิ่นไปขายเครื่องพอดีเขาเจ้าเก็บเครื่องให้
อ๋อ
แบบแม่เพิ่นไปขายเครื่องเลยเขาเจ้าเก็บให้ได้แม่โทรมาให้มาเอาเมื่อเอามานุ่ง โดยก็เลยมาเอาเครื่องนะเพิ่นมานุ่ง
โอ้ได้เสื้อใหม่แน่เนาะ
แม่น มีแต่เสื้อเพิ่นเอาให้จุดนัก บ่ได้ซื้อ แบบส่งมายังคือกันแม่เพิ่นไปขายเครื่องเลยแบบเครื่องเก่ามายังเพิ่นแหละเพิ่นเก็บหมอกประมาณนี้นะ แบบแม่ก็เลยให้มือเอา ก็เลยมือเอามาเมียนนุ่ง
เอาซะเนาะบ่เป็นหยัง ใหม่ก็คันว่าได้เฮ็ดเวียกจังซี่ก็จังไดก็เก่าแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
โดย
ເອົາ ລອງດູ.
ເອົາ ເຮັດໄປ.
ໂອ້ຍ ບ່າວບຸນຊິຄືບ່າວບຸນຢູ່
ເພື່ອເຮືອນ ເພື່ອເຮືອນແລ້ວນີ້ ບໍ່ໄດ້ມາມື້ໜ້ານີ້ຕ້ອງຈັບຈວດໆເລີຍເນາະ.
ຊິຄືບ່າວບຸນຢູ່ບໍ່ເນາະ ບ່າວບຸນເນາະ. ບ່າວບຸນລາວຊຳນານໄດ້ ບ່າວຊຽງເອີຍ.
ໄດ້ຢູ່ ຢູ່ທີ່ເຮົາສຶກສາແຫຼະ ຂໍເຮັດໄປ. ວາງໄປຈົນພຸ້ນແຫຼະ ເອົາຈົນກ້າດິນບລັອກສຸດພຸ້ນ.
ຊ່າງວ່າ ໂອ້ຍ ຊິລອດຢູ່ບໍ່ຊ່າງວ່າ? ລອດ.
ບໍ່ ເຮົາຕ້ອງເດ້ ສົ້ນມັນເຈົ້າບໍ່ເອົາດິນໃສ່ອີກ.
ໃສ່ຊຸດນີ້ວະ?
ແມ່ນ ມັນຍັງບໍ່ສຸດຢູ່ ເອົາອອກໃໝ່.
ເອີເນາະ.
ຕ້ອງວາງ ຕ້ອງໃຊ້ຊຸດ ເອົາເລີຍໄປເລີຍໂລດໄດ໋ ບໍ່ພັດ ເອົາຕັກເລີຍໄປເລີຍໂລດ. ສັງເກດດິນບລັອກນີ້ນີ້ ທີ່ເພິ່ນຮອງນີ້ ຄືໃຫ້ມັນເຜື່ອໄປເລີຍໂລດ ແລ້ວເຮົາວາງດິນໃສ່ໃຫ້ມັນລະດັບກັນກໍໄດ້. ເຄີຍຢູ່ ບໍ່ຊຽງກໍ ຫ້ອງນ້ຳຢູ່ເຮືອນລຸງເຮີມນັ້ນກໍ ບໍ່ຊຽງໄດ້ເຮັດນັ້ນກໍ ໃຊ້ຊຸມື້ນີ້ກໍ ໂດຍ ເຮັດກັບພໍ່ຕາ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ສາບຊື່ ເພາະງົບບໍ່ມີຕອນນັ້ນ ກໍເລີຍປ່ອຍໄປເລີຍ. ຖືວ່າຖ້າເຮົາຢາກເຮັດນີ້ ຖືວ່າມັນເປັນອີກຄວາມຝັນໜຶ່ງເດ້ ຖ້າໃຫ້ເຮົາຢາກເປັນຊ່າງ ຖືວ່າມີ ຖືໂອກາດດີໆນີ້ ມາຮຽນຮູ້ກັບຊ່າງເພິ່ນນີ້ ອະນາຄົດນີ້ກໍແນ່ນອນເດ້ ຈາກຂາຍໝາກພິກໝາກແຕງໃນຕະຫຼາດຕະດີ ມາປ່ຽນອາຊີບແບບນີ້ກໍເປັນຜູ້ຄຸມງານນີ້ກໍອີກແນວໜຶ່ງເດ້. ແຕ່ວ່າຕ້ອງຮັກເດ້ ຮັກໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເຮັດ.
ມັນຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ ບ່າວຊຽງ?
ໄດ້ຢູ່ນີ້ ໄດ້ແລ້ວຮະ. ເອົາ ສະເນາະ ເບິ່ງບ່າວຊຽງຂໍບາຍເບິ່ງອີກກ່ອນຊະ. ໂອ້ ກຽງນີ້ເຫຼັກຄັກແທ້ນີ້ເນາະ.
ຊິໂຊສີມືເອງບໍ່ບາດນີ້?
ນະ ບໍ່ພັດຈັບໃຫ້ນະ ລອງກ່ອນ ຢ້ານວ່າພີ່ ຢ້ານພີ່ນ້ອງວ່າ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ສັ່ງໃຫ້ຄົນອື່ນ ບໍ່ເຮັດຈັກເທື່ອ. ເອີ ຖືວ່ານັ້ນອີກແລ້ວ.
ໂອ້ ໄມ້ໃຫ້ເດີ ນັ້ນເດີ. ໂອ້ ໄມ້ຂ້ອຍນະ
ເອົາໄມ້ໃສ່ເດ້ເນາະ.
ນະ ການວາງປູນກໍຖືວ່າໄປກ່ອນບໍ່ພັດນະ.
ແມ່ນ.
ດຽວຄົນເຄີຍເຮັດເນາະ.
ປັບໆ ໂລດເນາະ ຊ່າງເນາະ.
ຊິໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດແຕ່ເຫິງເດ້.
ได้อยู่ มันมีเชือกที่นะเฮ็ดง่ายอยู่ดอก
แม่นเพิ่นไปตามเผียเพิ่น
อาจารย์ไหนนะ
แม่น
อย่าไปป้าอาจารย์
อาจารย์เชือกบ่
ดึงถอยหลังเนาะ
โอ้ยืมไม้ได้นี่เนาะ
ดึงโมยใช้ใหม่นะ
ลืมใหม่เล่าอีกแล้ว
เอา ดีแล้ว
นี่
ดี
พอได้ตอกไว้ตอกมาแต้ม
ได้อยู่
เนี่ยมันเฮียอะไรแม่
ใช่
เฮียอะไรแท้
เนาะ <laughs> ไวดินี่ ปูนยังแพงอยู่นี่ โอ้น้องเอ้ย สอบละ70,000พุ่นเด้นี่
เฮียอะไรแท้
เนาะ เอา <laughs> ตัวนี้บ่ได้วางตัวนี้เนาะ ปึ๊บ
ดินบล็อกนี่สิก่อแบบง่ายกว่าดินจีเนาะ
แม่นเด้นี่เด้
แม่นดินบล็อกมันสิขึ้นเร็วเนาะทางเนาะดินจีมันสินั่น เฮาต้องเอาอันนั้นคักๆ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
สุดยอดบ่เสียง
เพราะว่าเคยเฮ็ดมาผ่านมาอยู่นี่กะ
โดย
เคยผ่านสนามเนาะ
คือสิบ่แล้ว
เคยผ่านสนามแม่นบ่
เคยผ่านมาอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับ ยังบ่ทันได้เต็มที่ปานใด แต่ว่าเฮาเคยว่าเคยอยากจับอยู่บายนะ
แม่นแบบขับคันนี่ได้บ่เสียง
แม่นได้อยู่
แบบอยู่ในเฮือนในซานเฮาแบบ ก่อเฮือนครัวมันยังเนาะบ่บุญเนาะ
ได้อยู่ ก็คือบ่เสี่ยงบ่เนี่ยถ้าจะ จิตใจบ่มักนี่ก็มัน
แม่นบ่ได้
บ่ได้เด้ ต้องใจมานี่ต้องฮักนำ
โดย
ในงานก็สิออกมาด้วยดีงามอีก อยากเฮ็ดแต่ว่าใจบ่มักนี่มันออกงานมาออกมาบ่งาม
แม่น เฮาเฮ็ดหยังคือกันถ้าใจบ่มักก็ถือว่า แม่น
แบบเดียวคือ
บ่ได้
เจ้าเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้านี่ละเหมือนว่าล่ะเจ้าเอาใจใส่มันก็ออกมาก็งาม
โดย มันก็สมมักสมผลเนาะบ่เสียง
สมมักสมผล
โดย
ประมาณนั้นแหละยกตัวอย่าง ขึ้นอยู่กับเฮาเบิดนั่นแหละ
แม่น
เด็ดแท้เนาะเอาซะเนาะปะโอเคเนาะมีแต่ พูดแล้วบัดนี้มื้ออื่นจังว่ากันอันเป็นข้าวน้ำน้ำในนี่ก็
มาส่งเพิ่น
เนาะตามนั้นแหละมีหยังก็มาแบ่งเพิ่นหมักพริกหมักพายหมักถั่วเนาะ
โดย โดย แม่น
ให้อยู่ในกิน
มื้อเช้านี่แล่นมาเบิ่งเพิ่นก่อนว่าย่านเพิ่นบ่มามาก็พอดีเห็นเพิ่น มาสามคนเนาะก็เลยกลับไปซื้อแนวกินอีกเอ็มร้อยน้ำโค้ก
น้ำในใส่กระติกเนาะมีอยู่บ่กระติก
โดย
ไปเนาะมาก่อนสบายนี่ให้ช่างๆเพิ่นดำเนินการต่อเลยมามื้อหน้านี่หรือว่ามื้ออื่นอยู่ยันแล้วอยู่นี่เนาะยันได้เอาดินเข้าอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
สาธุ เด้อเนาะ เต็มที่ก็2มื้อนะเนาะ เพื่อมัดคานเทเด็กอีก เอาเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาก็เฮาเข้ามาเฮาก็นึ่งมาโลดพายมาโลดเนาะ
โดย
มีหยังก็แบ่งกันเป็นเนื้ออยู่เนื้อกิน กันว่าอยากเห็นฮู้กับทางอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดออเดอร์
โดยบ่เสียง
เพิ่นบ่ สอนพิซซ่านี่ก็สิบ่ในปานใดน้องมากเนาะ <laughs> สิบ่ห่วงนะว่าเนาะ
โดยโดย
ถ้าใจมักแล้วเพิ่นก็พร้อมสอนพร้อมมอบอันวิชาให้
พอได้แบบก่อเป็นของตนเองเนาะหรือว่าเป็นเฮือนของเฮือนครัวมันหยังก็อย่า
เอา ถึงเทื่อนะเฮามองตัวนี้เฮามองยังบ่เห็นว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าถ้าเฮาเลยเฮ็ดแล้วนี่มันได้แต่เฮา
โดย
ลองเบิ่งบัดนี้
โดยโดย
เนี่ยจับบายลองศึกษาเบิ่งเด้อ
โดย
โดยไปซะเนาะบ่เชียงเดินทางก่อนบัดนี้เด้
โดย
อทางบ่พัดเนาะ สื่อเขียวอ้ำล่ามมื้อนี้พี่น้องเอ้ยปานใบ อิหยังเพิ่นฮ้องนะ
ต้องกล้วยบ่
<laughs>
เครื่องกับจุดนักก็บ่ได้ซื้อมีแต่แม่เพิ่นเอามาเพิ่นไปหาบเครื่องเลาะ และเขาเก็บให้เป็นส่งเป็นเสือกะ ก็เลยมื้อเอามานุ่งมื้อน่ะบ่บุญโทรหาก็บอกว่ามาเอาเครื่องนำแม่มานุ่งว่ะโดย
โดย ไปซะเนาะมีแต่ว่าพุ่นละมื้อหน้ามื้อในจังมาเบิ่งนำกันเด้อ
โดย
อยู่ในระหว่างนี้ก็ทางอ้ายเพิ่นมาดำเนินการก็นี่แหละตอนเช้าตอนเที่ยงมาอยู่นำเพิ่นนี่แหละจนแล้วจนทั่วพุ่นแหละจังเมื่อ
โดย
มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเพิ่นแล้วก็ เพราะว่ามันไปกลับก็นั่นอยู่เด้รถจักรเนาะ
โดย
แล่นมาเบิ่งพุ่นก็กลับไปกลับมาแหละได้อยู่ดอก เอาซะเนาะลาพี่ลาน้องเนาะ
โดยสบายดี
โอ้ยไปเนาะมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวไปเชียงมา
โดย
ไปพี่น้องเอ้ย เอาแทบไปเด้ออ้ายเด้อ โอ้ย เอาบัดนี้เนาะ ไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บีบีแท้นี่ อ้าโธ่ ทางน้องเมย์น้องไม้ก็ กลับแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ้านเฮือนซานก็ยังบ่ทันได้ มีหยังต่อเติมอีกเนาะ หลังคาเรางามพี่น้องเอ้ย เอาเนาะก็ทาง บ่าวบุญเพิ่นว่ามาแจ้งเรื่องสำหรับ ไม้โครงไม้เฮือนทางอันบ่พัดพี่น้องเนาะ แต่ว่ายินว่างบบ่น่าจะพอว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็มีแต่ไม้นี่เด้พี่น้องเนาะทางดินนี่ก็มีงบมาเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต่อไปก็มีแต่ทางชุดเทิงนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย ชุดเทิงเนาะสิเป็น สังกะสีหรือว่าหลังคานี่แหละพี่น้องเอ้ยรูซิ่ง ตามมาก็สิเป็นไม้เนาะไม้นี่ หนักเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ไม้นี่สิประมาณ9 ล้านปลาย เนาะ9 ล้านกีบเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นไม้อย่างดีเลย กว้างยาว เบิ่งทางบ้านของทางน้องเมย์น้องไม้ แบบเดียวกันเลยพี่น้องเนาะ ทางเงินบ่พัดพี่น้องให้เฮ็ดแบบเดียวกันเลย เอาพี่น้องเนาะก็ติดตามรับชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยทางบ้านบ่พัด ว่าสิไปฮอดไสพี่น้องเอ้ยเนาะ จังไดก็สำหรับคลิปนี้บ่เสียงลาพี่และน้องแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญเบิด สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายใน และก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจทางบ่เสียงตลอดมาพี่น้องเอ้ย เอาเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาต่อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะ ไปก่อนพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดี